ดวงดาวจะพาให้เรามุ่งไป ตาม
เรียนอาจารย์สุรศักดิ์นะครับขอบคุณพิธีกรนะครับแล้วก็สวัสดีครับผู้นำที่เคารพทุกท่าน หลังจากบรรยายคราวที่แล้วนะครับ ผมมีอีเมล address ในหน้าสุดท้าย แล้วก็ ผมอยากรู้ว่ามีใครเมลหาผมไหมไม่น่าเชื่อเลยครับมีท่านผู้นำ Giffarine เมลหาผม5อีเมล5อีเมลนะครับมี5ท่านส่งมา5อัน ชอบผม4แล้วก็ขอ1 ใน4เนี่ยเมลคุยแต่มีอยู่คนหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะไปบรรยายที่หนึ่ง เขาจะพูดแบบเนี้ย ที่แห่งนี้เพื่อไปเสนอแบบ อาชีพสำหรับโรงเรียนปวชอ่ะ เด็กปวชจบขึ้นปวสปริญญาตรีใช่ไหมครับมันก็จะมีเด็กปวชบางกลุ่มที่ทำงานใช่ไหมครับหรือไม่ก็เรียนต่อปริญญาตรีหรือไม่ก็ไปเรียนต่ออะไรครับปวสหรือต่อปริญญาตรีที่หลังเพราะว่าเรียนต่อปวสแล้วปริญญาตรีมันถูกกว่าเรียนปี1ปี2ปี3ปี4แต่เด็กบางส่วนที่มีทุนทรัพย์น้อยก็จะไปอะไรครับทำงานเลย มีท่านผู้นำท่านนี้ก็บอกว่าเนี่ยจะไปพูดให้ นักศึกษาปวชที่จบปวชฟัง ก็จะรีคูดเข้าทีมสปอนเซอร์ชวนเข้าทีม ก็บอกว่าพูดแบบไหนดีมีระยะเวลาประมาณนี้บรรยากาศแบบนี้ น่ารักที่สุดเลย ผมมีสไลด์แนวนี้อยู่แล้วผมก็ตัดชับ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 แล้วก็ส่งไป แล้วเขาก็ไปบรรยายเสร็จแล้วเขาก็ เมลกลับมาบอกว่าโอเคค่ะบรรยายได้ดี ชวนได้อย่างดีมากเลยอยู่ที่เขาบอกว่าเขาไปพูดอยู่ที่โรงเรียน พาณิชย์อะไรไม่รู้ที่จังหวัดอยุธยานะครับโอเคนะครับ happy มาก มีเมลมา5นะครับมี4ท่านแล้วก็ท่านหนึ่งเนี่ยขออันนี้มาด้วยความยินดีเลย ส่วนอีกท่านหนึ่งว่าผมที่ผมไปตอบคำถาม จำได้ใช่ไหมครับผมตอบอะไรที่มันสะเทือนใจคนนิดหน่อยจำได้ใช่ไหมครับแกตำหนิผมบอกว่าไม่ควรนะเพราะว่าคุณวุฒิชัยเนี่ยอาจารย์เนี่ยเป็นแบบอย่าง ไปตอบแบบนั้นนะเดี๋ยวเขาไม่มีวิจารณญาณเขาก็จะไปเลียนแบบแล้วก็ไปทำ ก็น้อมรับครับด้วยความเคารพ แต่เผอิญว่าผมก็ตอบไปแล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรโอเคนะครับแล้วมันก็เป็น วัฒนธรรมการเลียนแบบ พอคราวที่แล้วมีคนถามผมแล้วผมตอบคราวนี้ผมมาตั้งแต่ 5:30 น.ก็มีคนถามผมในห้องน้ำมั่งผมก็ห้องน้ำตรงนั้นผมก็เข้าตรงนี้ผมก็เข้าเจอถามผมขณะที่อยู่ในซองฉี่ด้วยกันก็ถามผมข้างล่างนะครับผมลงไปกินก๋วยเตี๋ยวข้างล่างก๋วยเตี๋ยวเนื้ออร่อยลงตรงหน้าโรงแรมอินทราครับแล้วเลี้ยวซ้ายมีก๋วยเตี๋ยวเนื้ออร่อยเขาก็นั่งผู้นำท่านก็นั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วก็ถามผมรวมทั้งหมด4คำถามผมกะจะมาเดินดูบรรยากาศผมเลยต้องรับใช้ท่านด้วยการไปนั่งตัด PowerPoint เพิ่มเพื่ออะไรครับเพื่อมาตอบคำถามท่านโอเคนะครับ4คำถามนะครับคำถามที่1 เขาถามผมว่าเศรษฐกิจเป็นยังไงปัจจุบัน อ่ะเศรษฐกิจเป็นไงครับปัจจุบัน ถ้ารู้สึกเป็นไงฮะดี แย่ปานกลางเศรษฐกิจไม่รู้รู้แต่ว่าน้ำท่วมแน่ เศรษฐกิจเป็นไงครับในมุมของท่าน คนซื้อขายง่าย หรือฝืดขึ้นกว่าต้นปีเยอะ โอเคครับเผอิญว่าผมรีบ ผมเอาสไลด์มาให้ดูสไลด์เดียวยืนยันว่าตอนนี้ การใช้เงินค่อนข้างอะไรครับมัธยัสถ์มากขึ้นเขาเรียกว่าเงินฝืดนิดๆควักเงินออกจากกระเป๋ายากหน่อยดูสไลด์นี้ครับ มีการสำรวจพฤติกรรมการใช้บัตรเครดิตนะครับร้อยละ 88.2 ใช้บัตรเครดิตควบคู่กับบัตรกดเงินสดท่านรู้จักบัตรกดเงินสดใช่ไหมครับกดเข้าไปแล้วออกมาแต่มีค่าธรรมเนียมสูงนะครับ แล้วก็ร้อยละ 50.4 ของคนที่ใช้บัตรเครดิตชำระแค่ยอดอะไรครับ ขั้นต่ำเช่น 10% เช่นอะไรครับ 5% เช่นมีหนี้อยู่100,000ก็ใช้เดือนละเท่าไหร่ครับ เดือนละ10,000อีก 90,000 ก็คูณดอกเบี้ยเต็มถูกไหมครับเท่าที่เขาจะปรับได้ประมาณ 22% คนชำระขั้นต่ำเกินครึ่งแบบนี้ ก็คือการจับจ่ายใช้สอยเริ่มอะไรครับ ประหยัดมากขึ้นมัธยัสถ์มากขึ้นโอเคไหมครับอ่ะเรามองบวกครับเรามองบวก เรามองบวกครับถ้าไปคุยเรื่องผลิตภัณฑ์ถ้าไปคุยเรื่อง สินค้าต่างๆให้เขาใช้ให้เขาซื้อก็อาจจะอะไรครับอาจจะยากมากขึ้นถูกไหมครับเพราะโดยเฉลี่ยสินค้าที่อยู่ในธุรกิจขายตรงธุรกิจเครือข่ายก็จะแพงกว่าสินค้าที่อยู่ในธุรกิจอะไรครับขายปลีกถูกครับราคา แพงกว่า 2คุณภาพสูงกว่าก็เป็นเรื่องรองถูกไหมครับแต่ถ้าไปมองว่าโอเคคุณทำงานประจำคุณเริ่มประหยัดและคุณเริ่มมีปัญหาและโอทีบริษัทนั้นบริษัทนี้ลดลงถูกไหมครับบริษัทบางบริษัทส่งออกลดได้ข่าวส่งออกเราลดลงถูกไหมครับ ลูกค้าบางคนที่ทำงานอยู่บริษัทส่งออกเคยได้โบนัสกี่เดือนก็ได้โบนัสน้อยลงอาจจะใช้ผลิตภัณฑ์ของกิฟฟารีนลดลง เพราะฉะนั้นรายได้เขาก็ลดลงแต่รายจ่ายก็เพิ่มขึ้นเราก็อาจจะคุยเรื่อง product น้อยลงนิดนึงแต่ก็ชวนในการทำธุรกิจเป็นไงครับเพิ่มขึ้นเพราะเรามีสินค้าอยู่ในมือ2อันอันแรกคือการสร้างอะไรครับเครือข่ายผู้บริโภคอันที่2คือการสร้างเครือข่ายอะไรครับนักธุรกิจเงินฝืดย่อมมีผลต่อการสร้างเครือข่ายผู้บริโภคแต่ในทางกลับกันย่อมมีผลทำให้คนสนใจจะมาทำอะไรครับอาชีพเสริมมากยิ่งขึ้นโอเคนะครับคำถามที่2คำถามที่2ผม ตัดสินใจลองมาทำกิฟฟารีนเป็นงานเสริม งานหลักผมคือคุณครู พอไปชวนครูด้วยกันมาทำนู่นทำนี่ก็ถูกครูด้วยกันว่าไปถามด้วยกันว่าอะไรเนี่ย ทำอะไรไปทำอะไรยังไงอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เอาสไลด์นี้มาตอบว่า อันแรกเนี่ยอะไรครับทรมานคนแก่ อันนี้ก็ทรมานอะไรครับ อันเนี้ย ก็เดินลงมาแล้วจูงใช่ไหมครับมีวัวไว้ทำไม ส่วนอันนี้ก็เป็นอะไรครับ สรุปสไลด์นี้คืออะไรครับคนมันจะติมันติได้ ถูกต้องไม่ว่าเราจะทำดีทำเลวแค่ไหนถ้ามันจ้องจะติก็ทำได้ไหมครับ ทำได้ทั้งนั้นไม่ต้องไปสนใจนะครับใช้สมองเราใช้เหตุผลตัดสินใจปุ๊บจะลองทำแบบนี้ก็ทำไปเลยแคร์คนให้น้อยที่สุดเท่าที่จำเป็นนะครับ คำถามที่3 service บริการที่ดีที่สุดคืออะไร อ่ะ ตอบครับ อะไรก็ได้ให้มันเซอร์ไพรส์ดีที่สุดแปลกใจอ่ะ แปลกใจดีที่สุดเซอร์ไพรส์ดีที่สุดมาไม่ได้แล้วมาได้เป็นต้นโอเคนะครับยกตัวอย่างเป็นรูปธรรม ผมอยู่รามอินทราซอย5รามอินทราซอย5คือบ้านผม ใครอยู่แถวรามอินทราสะพานใหม่มีไหมครับ นะครับผมอยู่รามอินทรานะครับผมอยู่รามอินทราซอย5หมู่บ้านเดียวกับผมเนี่ย จะมีนักธุรกิจเครือข่ายคนหนึ่ง ชื่อดังมากแต่ไม่ใช่ Giffarine แล้วก็ไม่ใช่ฝรั่ง มีสำนักงานใหญ่อยู่เส้นรัชดาภิเษกนี่แหละอยู่ ตึกเขาอยู่ติดกับอาบนวดยี่ห้อหนึ่ง ดูปากผมนะครับเขาอยู่มานานท่านต้องรู้จัก รู้จักป่ะครับรู้จักไหมฮะ รู้จักนะ รู้จักนะ เขาเป็นนักธุรกิจเครือข่ายที่แบบ อยู่หมู่บ้านเดียวกับผมประชุมหมู่บ้านทำนู่นทำนี่เขาก็มาประชุมด้วยเป็นคนที่น่ารักที่สุดทำธุรกิจเครือข่ายบริษัทเนี้ยมา 7-8 ปีแล้ว เยี่ยมมากเลยนะดีมากเลยคนนี้เขาก็อยู่กันทำตัวน่ารัก ผม เคยซื้ออาหารเสริมกับเขาตัวหนึ่ง ผมก็เผลอไปบ่นไงเผลอไปบ่นว่าช่วงนี้แต่คิวกิน เหมือนที่คุณถามคุณหมอตั้มเมื่อกี้เป๊ะเลย เผลอกลัวเผลอบ่นแต่เอาเรากินเลยแคลเซียม แคลเซียมที่อื่นไม่รู้แต่แคลเซียมของเรามีวิตามินซีดีกับวิตามินดีด็อกดูดซึมได้ดีแคลเซียมที่อื่นมีแต่แคลเซียมกินเข้าไปดูดซึมไม่ได้ จ่าย100ดูดซึม20แต่ อะไรวะแคลเซียมของบริษัทเรามีวิตามินซีแคทกับดีด็อกมันต้องพูดด้วยนะซีแคทกับดีด็อกมันพูดซีกับดีใหญ่ไม่ได้วิตามินซีแคทกับดีด็อกวิตามิน2ตัวช่วยในการดูดซึมกิน100ดูดซึมไปใช้90คุณนึกออกไหมครับเป็นเพื่อนหมู่บ้านเดียวกันน่ะ ท่านเชื่อไหมครับผมซื้อแคลเซียมของเขาตัวนี้มาด้วยความไม่ได้อยากได้ นะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าเป็นเพื่อนบ้านกันแล้วผมสึกไปเปิดทางก่อนพอได้มาปุ๊บผมก็ทิ้งไว้ใบส่งใบเสร็จผมก็ทิ้งไปหมดแล้ว7 เดือนผ่านมาผมมาเปิดดู มันมีผงนะฮะ อาหารเสริมมันจะต้องแบบเม็ดเรียบๆนะฮะผิวเม็ดมันสีชมพู ชมพูเข้มอะ แล้วผลปรากฏว่ามันมีผงอยู่ เสีย นะครับเสียใครไปกินวะผิวจริงๆสีไอ้นี่มันมีผงอยู่ผมก็นึกว่าขนมอะไรวะขนมเวลาเรากินขนมบางอย่างมันจะมีแบบน้ำตาลเคลือบเอ๊ะขนมปะวะเอ๊ะหรือมันมีเคลือบเข้าไปเขาดูบอกพี่กินเข้าไปยังอะไรเนี่ยมันเสีย ไม่มีใบเสร็จ อายุ7 เดือน คืนได้ไหมฮะ ไม่มีทางอ่ะเขาเอามาคืนให้ผมได้ เขาเอามาให้ แล้วผมก็ไม่สนใจหรอกว่าคุณจ่ายเองหรือว่า บริษัทจัดให้ซึ่งให้ผมเดาเขาจัดเองไหมฮะจัดเองโอ้สุดยอดแล้วผมแม่งไม่ลืมเลย จริงๆไม่ลืมเลยครับ ไม่ลืมเลยก็ Giffarine เนี่ยผมพูดเป็นประจำผมก็ใช้สินค้า Giffarine มากมายเต็มไปหมดคุณพ่อผมก็กินน้ำลูกยอเวลา staff ที่นี่โทรไปเชิญผมผมก็บอก request น้ำลูกยอ เพราะว่าอะไรครับคุณพ่อผมทาน ภรรยาผมทานกระเทียมผมก็ขอ2อย่างแล้ว แปรงสีฟันทุกอันเพื่อขอยาสีฟันครบเลย3ชิ้นถูกไหมครับคราวนี้แคลเซียมเนี่ยอายุเยอะมันก็ต้องกินถูกไหมครับ แล้วตัวผมก็แม่งเตี้ยแค่นี้ก็ต้องกินแคลเซียมแก่ไปมันจะเตี้ยลงหน่อยนึงอะไรเงี้ย อ่ะมีคนถามผมว่าบุคลิกภายในที่สำคัญที่สุดคืออะไรผมตอบครับว่า ตอบในห้องนี้นะครับอยู่ด้านหลังนะครับความมั่นใจในตัวเองนะครับคือบุคลิกภายในที่สำคัญที่สุด วิธีการจะบอกคนอื่นว่าฉันมั่นใจที่สุด ก็คือสบตากับเขาแล้วก็ยิ้มแย้ม สบตากับคนที่เราสนทนาด้วยแล้วก็ยิ้มแย้ม อย่าไปแบบเครียด ลุมทำธุรกิจพี่จริงจังไม่ต้อง มาดูเกรงได้ออกไหมครับดูตื่นเต้นต้องอะไรครับยิ้มแย้มผ่อนคลาย ไอ้นี่เจ๋ง ดูเรื่อยๆสบายๆ โอเคนะครับ อ่ะจบ4คำถามนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณาถามผมนะครับ เดี๋ยวหมดสไลด์นี้แล้วเนี่ยสไลด์หน้าสุดท้ายจะมีอีเมล address ผมนะครับใครอยากได้ PowerPoint ที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวผมส่งไปให้1เอาไว้ ชวนคนเอาไว้ไปบรรยายแบบที่ท่านเคยขอเดี๋ยวผมส่งให้ท่านหมดเลยนะครับเดี๋ยวอีเมลอยู่ในสไลด์หน้าสุดท้ายนะครับมีแน่นอนนะครับ ถ้าเมลมาหาผมแล้วผมไม่ตอบกลับ <laughs> ให้เมลมาใหม่ <laughs> โอเคนะครับอ่ะหัวข้อที่พิธีกรพูดให้ฟังจะมีคำว่าประสิทธิภาพกับประสิทธิผลโอเคนะครับท่านผู้นำที่เคารพครับมีคำสองคำนี้ต่างกันยังไงครับขับรถจากกรุงเทพไปพัทยาเมื่อเราถึงพัทยาคือประสิทธิผล โอเคไหมครับแต่บางคนนั่งรถตู้บางคนขับรถยนต์บางคนอะไรครับ บางคนนั่งเครื่องบินไปพัทยาตอบมาได้นะครับบางคนเดินไปพัทยาบางคนขับมอเตอร์ไซค์บางคนขับรถโดยใช้อะไรครับมอเตอร์เวย์บางคนใช้ทางด่วนบางนา ไปถึงหมดเราเรียกประสิทธิผลแต่ไปตรงไหน ถึงเร็วที่สุดใช้น้ำมันน้อยที่สุดคือมอเตอร์เวย์เราเรียกประสิทธิภาพโอเคนะครับเอาใหม่ ได้ ชีวิตนี้ต้องมีผัวให้ได้ พอมีผัวจริงๆก็ประสิทธิ ผัวดี ก็มีประสิทธิภาพมีผัวสองคนคือประสิทธิภาพ โอเคนะครับแต่ถ้ามีสามี ก็มีประสิทธิผลแต่ถ้ามีสามีเด็กก็ประสิทธิภาพได้ผัวเด็กนะครับประสิทธิภาพ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นเรียงลำดับคืออะไรครับเริ่มต้นคืออะไรครับ ประสิทธิผลทำยอดให้ได้ตามเป้าที่บริษัทกำหนด จะมีตำแหน่งนี้ต้องได้เท่านี้เท่านี้เท่านี้เราเรียกว่าอะไรครับ ประสิทธิผลทำยอดนั้น ด้วยการออกจากบ้านให้น้อยที่สุด โดยการไปพบคนให้น้อยในขณะนั้นยังทำงานประจำนึกออกไหมครับทำงานไปด้วยไม่ได้ทำ Giffarine อย่างเดียวเอาเวลาที่เหลือจากงานประจำเนี่ยมาทำอันนี้แค่นี้ก็ทำได้แล้วไม่ต้องทุ่มเทเวลาทั้งหมดเราเรียกว่า ประสิทธิภาพ โอเคนะครับพอเริ่มวางแผนได้เป็นที่จะมีประสิทธิภาพในทุกๆอย่างเราเรียกว่าแผนงานเพราะฉะนั้นโดยปกติเนี่ยเราจะเริ่มต้นด้วยอะไรครับประสิทธิผลแล้วก็ประสิทธิภาพแล้วก็แผนงาน โอเคนะฮะเช่น พนักงานเข้ามาใหม่ก็จะต้อง เข้าออกตรงเวลาทำงานได้ตามที่ฝ่ายกำหนดมีพนักงานลาออกก็ต้องรีคูดคนใหม่เข้ามาทำงานในตำแหน่งเดิมได้ภายใน60วันเราเรียกว่าอะไร แต่ถ้าพนักงานคนนั้นรีคูดได้ภายใน50วันแสดงว่ามี ปีหน้าเราจะทำยังไงให้กลายเป็น45ถูกต้องเพราะฉะนั้นความสามารถของคนเริ่มต้นที่ประสิทธิผลแล้วก็ค่อยๆพัฒนาไปเป็นมีประสิทธิภาพโอเคนะครับ อันนี้คือประมาณแบบนี้นะ โอเค เอาละ เราจะคุยเนื้อหาบางอย่างนะครับแล้วก็ไปพูดถึงประสิทธิภาพที่จะเกิดขึ้น บางสไลด์ การบริหารทีมบางสไลด์ที่ผมยกมาเนี่ย จะเป็นสไลด์ของธุรกิจอื่นที่ไม่ใช่ธุรกิจเครือข่ายขายตรง ท่านรับได้นะครับ ผมเอาแฟร์ๆผมเอาการบริหารงานในบริษัทเอกชนปกติกับการบริหารทีมของ บริษัทประกันชีวิตมาดูซิว่าเขาทำยังไงแล้วปรับใช้กับของเราโอเคไหมครับประมาณนั้นนะครับนะเอาละลองดู เอาละ หน้าที่ของเรามีทั้งหมด5ขั้น5อันนะครับอันแรกคืออะไรครับ ตั้งเป้าแล้วก็ วางแผนตั้งเป้านะครับ ตั้งเป้านะครับ ตั้งเป้าแล้วก็วางแผน อันต่อไปครับของท่านใช้คำว่าชวนใช่ไหมครับ ของฉันใช้คำว่าชวน บริษัทเครือข่ายฝรั่งใช้คำว่าสปอนเซอร์ ธุรกิจประกันชีวิตใช้คำว่า recruit มันคือคำเดียวกันนะครับมันคือการชวน สรรหานะครับแล้วก็คัดเลือก โอเคนะครับต่อไปครับ พอได้คนมาก็อะไรฮะ สอนฝึกและพัฒนาคนโอเคนะครับอันต่อไปก็เป็นสร้างแรงจูงใจแล้วก็ข้อ5คือสร้างความเป็นทีมไล่ทีละข้อนะครับอันนี้คือตำราที่เขาสอนในธุรกิจประกันชีวิตนะครับเขาใช้คำนี้เป๊ะเลย5ขั้นตอน ของท่านคือขายตรงเครือข่ายนะครับอะไรที่ดัดแปลงได้ดัดแปลงเอาสิ่งที่ดีของเขาไปใช้นะครับเวลาที่เขาคุยกันเขาก็จะไปหาคนจากบริษัทขายตรงนี่แหละมาพูดให้เขาฟังเฮ้ย ขายตรงทำยังไงหาคนได้เยอะพวกเราเนี่ยขายเก่งแต่เราชวนคนไม่เก่งเขาก็อยากรู้ว่าธุรกิจขายตรงทำยังไงเราก็มันก็มีวิทยากรเอาแบบที่ เครือข่ายเนี่ยไปคุยให้เขาฟังเขาก็ชอบ นะครับเราก็ลองดูซิว่าตรงไหนใช้ได้อ่ะดูต่อไปนะครับ อันแรกครับ เราจะตอนที่เราชวนคนเข้ามาเราก็ต้องแบ่งเกรดเกรด A กับเกรด B เกรด A คือกลุ่มไหนครับเกรด B คือกลุ่มไหน เราดูที่อะไรเป็นหลัก ธุรกิจ ประกันชีวิตเนี่ยผมจะไม่พูดคำว่าประกันชีวิตแล้วผมจะใช้คำว่าธุรกิจนั้น ธุรกิจนั้น เขาแบ่งคนที่รีคูดเข้ามาเป็นสองเกรด พวกแกไปอยู่นี้ พวกแกไปอยู่นี่อะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่าเขาไม่ทำให้รู้สึกแต่เขาแบ่งเป็น2เกรดเขาใช้อะไรวัดฮะ ถ้าเป็นท่านชวนคนมา10คนถ้าจะแบ่งเกรดการดูแล ทุกคนที่ท่านชวนเข้ามาเป็นทีมงานเป็นลูกทีมท่านท่านต้องดูแลเท่ากันไหมครับ เท่ากันไหม จำไว้นะครับไม่เท่าทั้งลูกค้าและลูกทีม จำไว้นะครับลูกค้าบางคนจ่ายได้เยอะ เราก็ต้องดูแลเป็น พิเศษเห็นไหมครับคนถือบัตรแบบนี้ก็จะได้มีที่จอดรถให้เป็นพิเศษแบบนั้นเป็นต้นจำไว้เลยนะครับเราเป็นมนุษย์ธรรมดามีเวลาจำกัดเราไม่สามารถดูแลลูกทีมแล้วก็ลูกค้าทุกคนในเวลาที่เท่ากันโอเคนะครับลำดับคนไหนดูมีแววลูกทีมคนไหนดูมีแววให้เวลาเป็นไงครับมากนิดหนึ่งคนไหน งั้นก็ต้องดูแลแต่ว่าไอ้มีแววดูแลเป็นพิเศษไอ้คำว่ามีแววอะเกรด A อะคือพวกไหนใช่อะไรตัดสิน ได้นี่มาคือเกรด A แบบไหนครับ สั้นๆเลยนะ กระตือรือร้นใครเอาทนใช่หมดแหละสั้นๆเลยนะ ธุรกิจนั้นน่ะเขาคัดจากการ คนที่มานะมีตลาด ถ้าไอ้คนที่เราชวนมาเนี่ยมีตลาดเนี่ยเขาเรียกว่ามีแวว เกรด A ที่ดูมาไม่ค่อยมีตลาดเราเรียกว่าเกรด B มีตลาดคืออะไรครับ เขียนรายชื่อผู้มุ่งหวังแล้วมีเป็น10 20 30รู้จักคนเยอะ ทำงานประจำใครก็ได้มีอิทธิพลคนนั้นคนนี้ขอได้หมดไอเนี่ยเกรด A มีลูกค้ากับลูกทีมที่ติดเครือข่ายมาเยอะมากเราเรียกว่าเกรด A ดูที่มีแววไม่ค่อยคบกับใครวันหนึ่งไม่ค่อยพูดดูเป็นคนสันโดษ ว่างๆก็ไปอยู่ในป่าอะไรเงี้ยเป็นต้นพวกนี้เป็นเกรดอะไรครับเกรด B โอเคนะครับระหว่างเกรด A กับเกรด B เราให้การดูแลใครมากกว่ากันครับ เกรด A เรารู้นี่คือทักษะการบริหารของเราแต่เราก็ไม่ต้องบอกแกเกรด A โทรมาได้แค่3 ทุ่ม ไอ้แกเกรด B 3 ทุ่มส่วนเกรด A เนี่ยโทรมาได้ถึงตี 2เราทำได้ไหมครับก็ทำไม่ได้ถูกไหมครับแต่ในทางปฏิบัติเราต้องทำให้ได้แต่เราพูดไม่ได้ต้องแบ่ง และเราก็ ต้องไม่ชวนไม่สปอนเซอร์ไม่ recruit เฉพาะเกรด B ปีนี้จะเป็นปีแรกเราจะต้องแบบชวนสปอนเซอร์ recruit เกรดบนๆมาให้ได้ เป็นต้นโอเคนะครับไม่อย่างนั้นเราก็จะได้แต่เกรดอะไรครับ เกรด B แล้วก็ต้องเอาเกรด A ซะมั่ง